ได้
นี่นี่ตามพี่มา
เนี่ยอยู่อยู่ข้างหน้าพี่
เนี่ยพี่ฟ้าพี่ฟ้า
เจ็บฟ้าตัวจะแตกจะแตกหนึ่งตัวแตกหนึ่งตัวพี่
เฮ้ยปืนปืนปืนใหม่ปืนใหม่สวยไป
หลัง
หน้าพี่หน้าพี่
มาไป
มันจะโดดนะ ชั้นสาม
ลงไป
มืดอย่าให้มันโดด ชั้นสอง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 
เชื่อผมร่วง
แตกแตกแตก สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเวอร์บอซี Stepgodnew นะครับผมเป็นแนว Step God เนาะเออเราไม่ได้มาหลายหลายคลิปแล้วเซิร์ฟนี้ โอเคนี่นะโปรโมชั่นหลักนะครับเราเคยโปรโมทไปแล้วจะมีประมาณนี้ปึ๊บ เซตแบบห้าสิบ สามร้อยมีดห้าร้อยแล้วก็เซตพันนะครับตัวละครเติมห้าร้อยนะครับผมโอเคไปแบบรวดเร็วเนาะส่วนโปรโมชั่นเสริมเนี่ยอันเนี้ยมาใหม่เพิ่งมาไม่กี่วันเองเมื่อวันสองวันที่แล้ว นี่ครับจะเป็นเอ่อกล่องโปรโมชั่นนะโปรโมชั่นเสริมโอเคประมาณนี้เนาะดูคร่าวๆ ประมาณมันเป็นเป็นแบบเดิมแต่ว่านี่ของกล่องของในกล่อง นี่เลยของในกล่องนะครับจะเป็นเซต A เซต A บวกจะเป็นซาโบเนาะเซต S จะเป็นเซต God นะครับลูกซอง ส่วนเซต เอส เอส เนี่ยจะเป็น วี เอส เนาะแล้วก็เซตอะไรสักอย่างไม่รู้จัก ส่วนที่เด็ดเนี่ยจะเป็น เอส เอส บวกนะครับเออกล่องเนี่ยสามารถฟาร์มได้ด้วยเนาะ เออแบบคนเห็นมีคนแบบมีคนสองคนในเซิร์ฟแล้วนะครับก็บอกแล้วสี่ร้อยห้าร้อยเลยนะครับ แล้วก็ส่วนต่อไปอ่ะอย่างสุดท้ายจะเป็น เอ่อเช่าตัวละครเช่านะครับมาใหม่ โอเคประมาณยี่สิบบาท ต่อวันหนึ่งดีกว่าตัวห้าร้อยนะครับดีกว่าตัวห้าร้อยนิดนึงประมาณรีเลือดสองประมาณนี้ต่างกันนิดหน่อย โอเคครับแล้วก็อย่างสุดท้ายเนี่ยจะเป็นของ craft นะครับกดตัว P นี่ผมกดให้ดูครับ ตัวละครมาใหม่นะครับแล้วก็เป็นปืน เจ็ดจุดห้า เอ้ย เก้าเจ็ดจุดห้า แล้วก็หัวก็ เจ็ดจุดห้า นะครับดีกว่าพวกนี้เนาะเนี่ยของเก่าๆ โอเคเรามาเปิดกล่องและไปแบบรวดเร็วกันดีกว่าไปฮึบผมเปิดแบบไวนะครับเออเวลหนึ่งไม่ต้องเปิดเยอะเนาะมันไม่ต้องเปิดหรอกเพราะว่าเวลหนึ่งมันมีแค่ สุ่มได้กล่องเวลสองนะครับผม เราจะมาเปิดกล่อง เวลสองกันมา อันนี้ฟาร์มได้นะครับกล่องเวลสองผมเปิดนิดหน่อยนะเพราะมันมีแต่ของแบบ ไม่ใช่อ่ะแบบไม่ใช่อ่ะไม่ใช่ของเราเออ แบบประมาณนี้พอดูให้ดู rate ให้ดู rate ประมาณนี้นะครับ เออของพวกนี้เอาไป craft นะครับผม โอเคประมาณนี้ ของแบบไก่กากึกกักอะเราไม่สนหรอกนี่มาเปิดกล่องนี้กันดีกว่ากล่องสามกล่องสามก็ฟาร์มได้นะครับ ได้ God ด้วยเนาะ น่าจะถึงเก้าห้านะครับ เท่าที่จำได้นี่ได้คิดด้วย ลูกซอง แต่ของเด็ดคือนี่นะนี่อยากได้ลูกซองลูกซองเอ็ด หัวซาโบไป หัวซาโบหัวเอนี่หว่า เอ๊ะไม่มีอะไรหรอกเราเปิดกล่องสี่เลยดีกว่ามาแป๊บนึงขอสักกล่องนี่ เหี้ย ของไก่กามากดวงกูประมาณนี้แล้วกันเพื่อไม่ให้คลิปมันยาวนะครับ เดี๋ยวคลิปมันจะยาวเกินไป เอ่อกล่องสองลงไปกล่องสามลงไป เหลือกล่องสี่กล่องห้านะครับมาทีเด็ดของเรา นี่นะเปอร์เซ็นต์ drop ประมาณนี้เลยไม่ยากไม่เย็น ไปฮึบ ได้เป็นตัว god นะครับแล้วก็ โอ้ของเกลือโอ้โหเกลือจัดเฮ้ยลูกซองมาแล้วนี่ของเด็ด damage เท่าไหร่วะเก้าหมื่นนะครับ โอเค แล้วก็นี่ของเด็ดของ rare ถ้าเราได้นี่คือดีมากเลยนะไปฮึบ ฮึบ เฮ้ยเหมือนจะได้เป็นปืนหรือเปล่า ปืนหรือเปล่า ปืนนะครับไอ้เหี้ยมันโชว์อยู่นะเห็นปะ เอ้ยเออได้เป็นปืนนะครับ ปืน วี เอส เหี้ยเหมือน วี เอส เขียวเลย damage เก้า เก้าแสนอะ เหี้ยเหมือน dragon เลยปะโอเค กล่องอีกกล่องหนึ่งฮึบ อ้าวเหี้ยได้เป็นตัวนะครับเอ้ยได้เป็นหัวเนาะถึกเก้า เก้าหกจุดห้านะประมาณนี้มาไปชมเซิร์ฟกันดีกว่าว่าจะเป็นยังไง
ตัวหนึ่งวิ่งเข้าหลัง
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับเซิร์ฟเอ่อ Stepgodnew แล้วนะครับ เพิ่งตื่นมาเลยเพิ่งตื่นแล้วทำให้เลย เมื่อคืนผมมาทีนึงแล้วนะไม่ไหวว่ะไอ้เหี้ยมันเยอะจัดๆเลยอะ แต่ตอนนี้มาทำตอนเย็นแล้วครับน่าจะไหวอยู่
เฮ้ยมันขึ้นปะวะ
มาถึงก็เล่นเซตใหญ่ไปเลย
เฮ้ยมันขึ้นตามตูดปะวะ
ไอ้ต้องล่อคนนึงล่อคนนึง
พี่เต้ยไงพี่เต้ยติดกาก
หายหายมันหาย
ตัวล็อกสีมานะพี่
ไม่หาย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 
มาทีมงานไปด้วยนะครับเซิร์ฟนี้คนเดียวไม่ไหวนะ เดี๋ยวผมกลางลงก็ไม่รู้ ดูไปเรื่อยๆนะใครที่ถ้าผมไม่พูดก็ ให้ลูกทีมผมฟังฟังลูกทีมผมไป
เออเอ้ยมันดิด
เออ
มันดิดนะ
มันโปรเทคมันมาเอาโปรเทคแน่
งั้นแอบห้องพี่ให้คนล่อให้คนล่อ
เดี๋ยวผมขึ้นดาดฟ้าคนเดียวแล้วกัน
เดี๋ยวกูรอเองกูรอเอง
ไอ้เต้ปิดปิดโล่ฝั่งนู้นด้วย ประตูเออไม่ไม่อีกฝั่งนึงหลังมือ
เดี๋ยวผมเข้าห้องเลย
เนี่ย
เออนั่นแหละ
ตัวระวังดัดฟ้า
อืม
โปรดูดาดฟ้าไว้เดี๋ยวให้ไปพี่ซ่อนไว้ ตอนนี้มาตบเซตใหญ่นะครับมีเซตใหญ่ขึ้นแอดมินให้มาตบเซตใหญ่ ภารกิจของเราคือเซตใหญ่มาอยู่กับเราทั้งหมด และขายแดกครับ ไป
ฮะ
ขายแดก
ยากครับ
พัดดิดไปละถ้าไม่ลงมาเลย
ต่อไปครับทุกคน
เฮ้ยขึ้นมาแล้วเลขหนึ่งมาหนึ่งตัว
เลขไม่เลขหนึ่ง
เอ้ยมันมาเช็คมันมาเช็คไอ้ไปเอาเล่นดราก้อนเลยไป
ผมเอาซาโบะขึ้นมา
เออ
ลองปิด ใครแบบ ใครแบบขี้เกียจเขียดก็กอได้นะครับ
เรียนทางโตนมาแล้วพี่อยู่กลาง อยู่กลางละ ตัวโปรเทคอะ
ดาดฟ้าดาดฟ้าดาดฟ้ามีตัวขึ้นดาดฟ้าไอโฟ
อ่า
โอเคพี่ได้
ไอ้เต้ยถ้าถ้าโดนอ่ะอย่าวิ่งไปหน้าตึกนะวิ่งมาหาพวกกู
สองตัวแล้วพี่มาสองตัวแล้วมา
ไอ้เซนโตติดโพขึ้นมา
โอเควิ่งมาหาพวกกูมาไอ้เต้ยมานี่
มาสองตัวแล้ว วิ่งวิ่งผมวิ่งมาทางนี้
สองตัวเลยสองตัวเลยติดโพขึ้นมาสองตัว
เวลาจะตายวิ่งมาหาพวกกู
ตับเลยนะพี่อาร์ตผมอะ
อ่ะแล้วแต่เองอ่ะ
ตับไปเลยตับไปเลย
พี่ยังไม่สับอย่ามาแถวนี้เอออย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเออนั่นแหละมันมันส่องมองอยู่ ถอยไหมถอยไหม มันจะสับนะ หลังเข้าเอาเอาเอา
สับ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 แล้วสับแล้วสับแล้ว
เฮ้ยระวังพี่เยอะเยอะเยอะพี่อาร์ตพี่อาร์ตโดดมาโดด
โอ้กูตายเหี้ยไป
อ่าอ่าโดดโดดโดด
เวทฟ้าจะตายเวทฟ้าจะตายหนึ่ง
โอเค
ไม่ไม่เองถอยมาถอยมาโดดลงมาไอ้โฟ
โดดมาโดดมา โดดมา
โดดแล้วพี่โดดแล้วโดดแล้ว
ถอยมาเออรอรอ
ตายเหี้ยเออ
เข้าเข้าในห้องรอรอเลย
ตายหนึ่ง
พี่ระวังเข้าหลัง
เอาปะไล่เลยไล่ไล่แม่งเลย
ได้
นี่นี่ตามพี่มา
เนี่ยอยู่อยู่ข้างหน้าพี่
เนี่ยวิฟ้าวิฟ้า
เจ็บปะตัวจะแตกจะแตกหนึ่งจะแตกหนึ่งตัวพี่
เฮ้ยปืนปืนปืนใหม่ปืนใหม่สวยไป
หลัง
หน้าพี่หน้าพี่
กำลังไป
มันจะโดดนะ ชั้นสาม
ลงไป
มืดอย่าให้มันโดด ชั้นสอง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 
ชั้นสอง เจ้าผมร่วง
ข้างล่าง
แตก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 
ได้หัว
จะหัวไปพี่สวยสวยสวย
ได้หัวตัวได้หัวตัวได้หัวตัว
โอ้ไม่ได้ปืนว่ะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
ผมได้ปืนผมได้ปืน
ไอ้
ไม่เป็นไร
ผมได้ปืนผมได้ปืนผม
เหี้ย
สวยสวย
ได้ปืน
สวย
สวย
เหี้ยสวยสวยใครยิงวะกูเหรอ
พี่พี่ยิงพี่ยิงพี่ยิง
ต้องดู สวย
เฮ้ยสวยเหี้ยของใหญ่แตกนะครับใจแตก
แหม
ผมยิงผมยิงปืนดำแตกพี่ผมยิงปืนดำแตก
สวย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 
สวยอ่ะใช่เหรอ
เออผมยิงปืนดำ
ได้ปะ
มีปืนใหม่ด้วยพี่
แตก ใช่ใช่ได้ปืนดำได้ปืนดำ
สวยไหนดูดิ
เนี่ยเนี่ย
เย็ดเอาว่ะได้
พี่มาดิ
ลูกซองใหม่แตกโอ้โหชุดเดียวหลับ
นะครับ จบเซตใหญ่กันมาแล้วเราก็มาเล่นเซตเล็กกันบ้าง
ชุดเดียวหลับครับชุดเดียวหลับ อุ้ยแรงแรงกว่าสี่หมื่นอ่ะ
พี่อาร์ตโอ้โหโอ้โหโอ้โห
เอามาเล่นเซตเล็กกันบ้าง
โอ้โหโอ้โหโอ้โห
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรเกินเกินพี่เกิน
เกินนะพี่อาร์ตเกินจะตาย
เย้มีดไม่
แต่แต่มีด
แล้วเมื่อกี้
แรงเลย
มีด มีดพี่ damage แสนเดียวเอง
เออ
เฮ้ยมันเอาผมมันเอาผม ขึ้นละ
นี่ครับ เซตฟาร์มสามารถสู้เซตเติมได้ชิวๆเลยนะ
ชั้นสองพี่
เนี่ยที่เขาเล่นกันนะเซตฟาร์มกันหมดเลย
เฮ้ย
โอ้โหยังไม่ตาย ไป โอ้ยกระตุก
อุ้ยกระตุก
อืมตาย
อีกสักทีไปพี่
โอ้โหยังไม่โดน
อันหนึ่ง
เออที่ผมเล่นเป็นปืน โอ้กระตุก
อุ้ยกระตุก
ปืนอะไรแล้วหนาวนะ
เฮ้ยยิงไม่เข้า
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโดนลูกซองไล่พี่อะขึ้นมาละเต็มเลย
ตัวโอ้โห
เอ้ยมืด
ตายหนึ่ง
โอ้โหโอ้โห
ติดอะไรวะไอ้เหี้ย
ปิดโล
ติดโล่โอเค
ขึ้นดาดฟ้าไปแล้วพี่
แตก เฮ้ย
ครับครับครับ
เฮ้ยทาโบพี่
ครับ คือชักไม่โคตรช้าเลยเหี้ย
เออแต่ปืนแรงนะพี่อาร์ต
เนี่ยปกติที่ผมไม่เล่นรวบเซตใหญ่กันเขาก็เล่นเซตนี้กันครับ
โอ้โหโอ้โห
เฮียผมยาไม่ค่อยจะติดเลย
ทาโบพี่ทาโบเนี่ยแคนกฐินน่ะที่มันจองเราเมื่อคืนน่ะพี่น่ะเนี่ยใช่เลย
แค่นี้เหรอ
เนี่ยแหละเนี่ยไอ้ทาโบเนี่ยเอเลี่ยนเนี่ยอุ้ยอุ้ย
จองกฐิน
จองกฐินใช่เมื่อคืนเยอะจัดอ่ะ จีฟอสมันยังไม่กลัวเลย
ก็มันเยอะไงไอ้เหี้ยเอาเหี้ยอะไรบอกที่มึงบอกตะเกีย
เออ
ก็ที่บอกก็ที่บอกตะเกียเยอะ
เออ โคตรเยอะไอ้เหี้ย
เอ้า
โอ้โหเหอะไอ้เหี้ย
ไม่ร่วง
เอออย่างเยอะเลย
โอ้โอ้โห
โอ้ยไหนอะ
โดนลุมอยู่พี่อะจะตายละ
เห็น
แต่ไม่ตายถึกกำลังจะตายตอนเนี้ย อันนี้อุ้ยกระตุกอีก
เหี้ยกระตุกไวอย่างวะ
แล้วมันตามผมมันตามผมเรื่อย
แตกหนึ่งเฮ้ยอะไรแตกสะโพกแตก
ไอ้เหี้ยไอ้
ๆอุ้ย
เฮ้ยแบบกระพริบ
ปั๊มยาไม่ติดปั๊มยาไม่ติดตายเลย
ไอ้ไอ้แมกกะพริบ แมกกะพริบ
แบบกระพริบ
โหแมกกะพริบโห
ต่อต่อ
ตายตายแล้ว
อ๋อ
ปั๊มยาไม่ติดโคตรตุกอ่ะตอนเนี้ย
แบบกระพริบนะครับคงต้องดิส
อืมเว
อืม
นี่ไม่ต้องดิส
ไป
มามาต่อกันนะครับ ดีแมปกระพริบแล้วก็แตกไปในที่สุด
ไปเรียกอะไร
มันเป็นครับ
โอ้โห เอากูมารับตีนชัด
จริงพี่ตายหนึ่ง
ตอนนี้ยังอัพแพดไม่เสร็จเลยใช่
ตายสอง ตาย
ๆอันนี้เซตฟาร์มนะครับที่ผมเล่น
ตอนนี้อัพแพด
ตายสามอุ้ยตายสี่
โอ้โหชิลจัดอะ
เฮ้ยได้ได้ได้เอ้ยซาโบ
ซาโบพี่ซาโบ
ซาโบโคตรเยอะเลย
เพชรฟาร์มมีมีราคามีค่าด้วย
อืม
ครับ
เฮ้ยโดนยิงข้างหลัง
ซับโบแตก
โอ้ สวยพี่
เฮ้ยมีคนมาเก็บพี่อาร์ต
เฮ้ย
ลองบัง
พี่โอ้ผมวัดกับข้างในอยู่ตายละ
อะไร โทษที
บาย
ปืนมันรัวพี่ปืนซาโบรัวจริง
บาย
ว่า
ของมึงอัพแพดนานไหม
แต่ว่าเป็นในครั้งนี้เจ็ดคนนี้
เออมันไล่กูมาแล้ว
เนี่ยตอนเนี้ยตอนเนี้ยกูว่าแพดอะไอตอนที่มึงไฟตกว่าแพดอยู่ประมาณอยู่ที่หกสิบกว่าๆตอนเนี้ยสี่สิบสองมันยังไม่เสร็จเลยนะมึง ยังไม่เสร็จเลยนะเว้ยไอ้เหี้ย
ใครมีเก้าเจ็ดอันนี้
เฮ้ยไม่ถึกจังวะ
ปวดหัวเลยกู
จริงพี่อาร์ต
พี่เช่เขาบอกเอาพี่เช่เขาบอกเอาร้อยหนึ่งใช่ปะ
เฮ้ยถูกเฮ้ย
เออ
หัวสองเม็ดยังยังไม่ถึงครึ่งเลย
ขอเวลากัน เฮ้ยเดี๋ยวเพิ่งพูดนะแป๊บนึงนะ ทำคลิปแป๊บ โอ๊ยมดกัด ไป
ตายพี่โอ้โหโคตรเยอะเฮ้ยในห้องนี้ก็มีอีก
ครับ
โหไอ้ตัวนี้
ลูกซองมา
ครับ
ไอ้ไอ้มันจองกระถิ่นพี่อาร์ตโฟ
ครับครับ
โอ้โหไม่ตาย
เฮ้ยเกือบตาย
เฮ้ยปืนกลปืนกลโอ้โหไม่น่าจะได้ขึ้นอ่ะดูทรงละตอนเนี้ย
โฟมาโฟ พี่ช่วยปะมา
ไม่ได้
พี่ดู
โหจะ
แตกหนึ่ง
ตายหนึ่ง
จะตาย
สวย
สอง
ฮะ
เฮ้ยครับ
อ๋อไม่ใช่
ครับ
อุ้ยถึกจังอ่ะ
ครับ
ถึกมาก
เออไอ้แค่นั้นถึกจริง
โอ้ถึงอ่ะเออถึงจริง
อุ้ยตาย
พี่อาร์ตละ พี่อาร์ตไล่กัน
เฮ้ย
อ่
มาเลย
กระตุก
าไอโฟแต่ไอโฟแต่อุ้ยใครอะ
โอ้โหเราก็ทำคลิปอยู่
มาครับต่อต่อต่อ
อ๋อ
อืมพี่เคง่วงไหมเนี่ย
เฮีย
ไอ้ไอโฟเล่นรหัสใคร
โอ้ไอ้นี่ไอ้นี่ถึกจัดเลย
ไม่ได้ ไม่ได้เล่นนี่เดี๋ยว
เฮ้ยกระตุกกระตุกมันเยอะมากนะครับตอนนี้
นี่ให้ พึ่งนะเดี๋ยวพึ่งนะ
ไม่เล่นรหัสรหัสที่มีคนเล่นมาละ
แตกเออเอ้ย
มีมีพี่
โอ้ยนี่ไง
ปืนแล้วปืนแล้วปืนแล้วมาพร้อม
ไม่เล่น
โอ้โห
กองฟ้ามา
ออกซ้ายพี่ออกซ้าย
กองฟ้ามาโฟกองฟ้ามา
โอ้ยกระตุก
เฮ้ย
เฮ้ยตามหลังเต็มเลย
ไปมึงออกมายังอ่ะ
โอ้ยกระตุกมานะครับมาต่อกัน
ไปยังไม่มาเลย
มามามามันตามมา
ไปพี่ขึ้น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 
มาต่อกันนะครับมาต่อกัน
เฮ้ยมาแล้ว
จองกฐิน
พี่ข้างหลังสับเลยปะ
ไป
เอ้ยหลังตามมาเต็มเลยไปมา
ยาจะตายมันจะตายพี่ขึ้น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 
มาเลย
มืดตายหนึ่ง
เอาไม่เลยแตกไว้
สวย
ตายหนึ่ง
ไป
มาเก็บให้หมดเก็บให้หมดโอ้ยกระตุกของดี
ไป
เฮ้ยนะผมเต็มเลยโอ้โหตายผมจะเจอ
ขึ้นมาลงมาดิ
ตายหนึ่ง
ลงสวยไป
แตกโหของดีทั้งนั้นนะครับ
เช็คย่อสืบงอตีต่อ
ตายหนึ่ง
แตกทาโบแตก
เฮ้ยเพชร
ชิวๆไปชิวๆไปแอดมินบอกของใหญ่มาตบเลยนะแอดมินพูดนะครับเราไม่เกี่ยว <laughs> เฮ้ยแอดมินไปก่อน
ไม่เกี่ยว
พี่อาร์ตเล่นเซตอะไรพี่
แตกไปนึงนะพี่ขอทำคลิปก่อน
เออผมเข้ามาแล้วเนี่ย
เรียกเรียกอะไรอ่ะ
รหัสพี่ไอ้อะรหัสพี่ไอ้แหละกูเล่นอยู่อะ
ยอม
เรียกอะไรวะ
เลขนั้นแหละ
เลขอะไรเขาจะไปรู้ไหมล่ะไอ้โฟไอ้ควาย
ชิวๆไปไม่น่ามีคนแล้วปะโอ้โหเราเอาของใหญ่มาตบขนาดนี้
ถ้าเราเล่นเซตธรรมดาเขาไม่เล่นกัน
วันเวจะเปลี่ยนเซตแล้วมั้ง
เขาไม่เล่นอะไรมันเยอะเกินอะดิสู้ไม่ไหว
ไม่เล่น
ลงมาแล้วครับ เลขแปด
เคเค
แตก
เก็บเซตก่อนละ
ไม่มีเซตอะ มีอะมีแต่ดากอน
เสร็จละเท่าไหร่วะพันเกือบพันอะ
เกือบ
เกือบพันอะ
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบพี่อะ
เฮ้ยมาเซ็ตย่อ เซ็ตย่อน้องกู
ผมเกือบตาย
เฮ้ยไม่มีคนบวกแล้วเนาะประมาณนี้แล้วกันเดี๋ยวเดี๋ยวผมมี เอ่อคลิปท้ายคลิปให้ด้วยนะครับว่าเซตใหญ่แตกอะน้องผมยิงมานะเดี๋ยวเอาให้ดูไปกันเลย แล้วก็มาปิดคลิปกันฝากติดตามฝากกดไลค์ด้วยนะครับว่าจะเป็นคลิปอะไรต่อไปเสียงปืนก็โคตรดังเลย โอเคไป เจอกันครับ
เจอมันโง่ ธรรมดาธรรมดาธรรมดาทีเดียว
ตายหนึ่ง
ไอ้เหี้ย
มันจะขึ้นมันจะขึ้นไอ้โฟมันขึ้นแล้วโฟโฟดิ
หารับใหม่หารับใหม่ จะตาย
ตายโฟจะตาย จะตายโอ้โหหัวอย่างเยอะไอ้โฟโฟระวัง
มันอยู่ไหน
มันอยู่ห้องนั้นอยู่ห้องนั้นอยู่ห้องในมึงเลยอยู่ห้องข้างในโฟกูช่วยยิงได้ช่วยเอ้ยกูจะตาย
ไปช่วยกูยิงดิ จะตายไอ้ไปจีฟอจะตายแตกจีฟอแตกไอ้ไปจีฟอแตก
โอ้ยสวยสวยสวยแบ่งต้อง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 แบ่งโฟต้องแบ่งของจริง ต้องแบ่งไอ้